ภาวนานะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งคือเราเครับก็สำหรับพวกเราทั้งสองคนวันนี้มาถือศีลนะครับแล้วก็เพียรภาวนานะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งคือเราเปิดวาดจาครับแล้วก็ขออนุญาตของที่พิสื่อ์ทั้งหลายนะครับที่จะลดการให้สัมภาษณ์ใดๆในช่วงนี้ครับ ็วัตถุประสงค์นะครับของการที่พวกเรามาบวชครั้งนี้ครับเราต้องการบําเพ็ญภาวนาเตือนฤด,ดงสร้างบุญนะครับบุญกุศลที่เราได้ทําเราขอให้บุญนี้ครับถึงกับเพื่อนเราแตงโมพัทธรธิดาหรือนิดาวชระปียพงครับก็ขอ,ขอให้บุญกุศลที่ได้สร้างครั้งนี้ถึงกับเพื่อนของเราถึงแม้โมจะไม่ได้เป็นศาสนาพุทธแต่ผมเชื่อในบุญของความดี จะถึงกับเพื่อเราเหมือนกันก็ขอให้ทุกคนร่วมอนุโมทนาบุญขอให้บุญนี้ถึงคำมโมครับ